สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ผาหามหดเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้แวะถ่ายรูปกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถูกต้องค่ะ เราแวะถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ผาหำหดนะคะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมนะคะ อยากดูบรรยากาศของผาหำหดนะคะ ก็ย้อนไปดู EP ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะคะ ตอนนี้บรรยากาศนะคะของผาหำหดนะคะ เขาก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาถ่ายรูปผาหำหดนะคะ เขาบอกว่าสูงจากระดับน้ำทะเล 864 เมตรนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้เป็นป้ายนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาจะอยู่ด้านโน้น ด้านโน้นนะคะ เป็นผาหำหดค่ะ อันนี้นะคะที่พี่เขายืนอยู่ด้านนู้นนะคะ
ไปเราไปกันต่อเลยนะครับผมก็ถัดไปนี่คือจะเป็นผาอีกผาหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ เราจะเดินขึ้นไปทางลาดชันนะคะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้แดดหายไปแล้วนะคะ แดดหายไปแล้ว ลักษณะตรงบริเวณที่เราเดินเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับผาหัวนาคคล้ายๆกัน
โอ้เย็นแล้วเริ่มเย็นแล้วครับ
ใช่บรรยากาศก็จะเย็นสบาย
เหมือนกันเลยนะครับผาหัวนาคนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยพี่นัทมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวจำชื่อผาไม่ได้เมื่อกี้ที่เงียบไปนี่พยายามนึกชื่อผาอยู่นะครับ
เดี๋ยวเขาน่าจะมีป้ายบอก
เจอเป็นชื่อเพราะมากเลยนะครับ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ ผาอะไรเนาะ <laughs> ติดอยู่ที่ปากนี่เองนะครับเดี๋ยวพาไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผานี้ก็สวยอีกผาหนึ่งนะครับผม
โอ้โห ตรงนี้ก็สวยมากเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่
เราจะลัดเลาะริมหน้าผาไปนะคะ
ใช่ตรงนั้นน่าจะโหดกว่านะคะน้องแหม่มเนี่ยนะผานั่นนะ
อ๋อ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน เดี๋ยวแบมไปยืนตรงนู้นดีกว่า
<laughs> ไป น้องแหม่มลองไปยืนสิ โอ้โหตั้งชันมากเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่น้องแหม่มเขากำลังไปสัมผัสกับธรรมชาตินะครับสวยๆตรงด้านนู้นนะครับผมโหสูงมากน้องแหม่ม หนึ่งสองสาม โอ้โหรู้สึกยังไงบ้างคะตรงนั้น
รู้สึกเย็นค่ะ
อันนี้สูงกว่าผาหมดเมื่อกี้อีกนะครับ
สูงแต่ว่าเขามีฐานอยู่ แต่ถ้าผาหำหดเขาไม่มีฐานก็เลยจะหวาดเสียวหน่อย
เหรอฮะ โอ้
เดี๋ยวเราไปหาต่อไปเลยดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีภารกิจที่จะต้องไปดูทุ่งกระเจียว
ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อฝนตกนะคะ หรือว่าดอกจะโรยหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่ทราบเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วระยะทางเนี่ยอีกประมาณ2โลนะคะ กว่าจะถึงทุ่งกระเจียวค่ะ
ก็เป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผมผ่าน ริมหน้าผาไปเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกับต้นไม้นานาพันธุ์ด้วยดีกว่าค่ะพี่นัท
ใช่ครับ
ในตรงนี้ดีกว่า นี่เขาก็จะมีต้นไม้นานาพันธุ์ที่แบบสังเกตชื่อก็คล้ายๆกันนะคะ จะเป็นต้นเต็ง ต้นเต็ง ต้นเหียง ก่อนก ที่เราเห็นแต่ว่ารูปลักษณะของต้นไม้เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ โอ้โห
ดูไม่ออกว่าต้นอะไร
ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกผาหนึ่งน้องแหม่ม
ค่ะ นู้นเขาเดินไปทางนู้นก็มี
ใช่ค่ะ เลาะริมผาไปเรื่อยๆนะครับผม อ๋อ นี่ไงครับผาฮักก่อครับผาฮักก่อ
อ๋อผาฮักก่อ แปลว่าผาฮักหรือเปล่า
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่เหรอคะ
ใช่ไหมคะพี่นัท เดี๋ยวแหม่มขออ่านก่อนนะ เขาบอกว่าผาฮักก่อเป็นแนวหน้าผาที่เชื่อมต่อมาจากผาหำหด ซึ่งที่มาของคำว่าผาฮักก่อ เนื่องจากบริเวณนี้มีต้นก่อ อ๋อไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยว นี่คือต้นก่อใช่ไหมคะน้องแหม่ม
<laughs> ฮักก่อ <laughs> บริเวณนี้มีต้นก่อขึ้นหลายชนิด
ต้นก่อคือเก่ารัดใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจ
เหมือนเก่ารัดมากเลย
คล้ายๆ แต่ไม่ใช่นะคะพี่นัท แล้วก็ มีต้นก่อขึ้นหลายชนิดอาทิเช่นก่อเดือยก่อนกเป็นต้นบริเวณนี้ยังสามารถชมทิวทัศน์และพระอาทิตย์ตกดินได้อีกด้วยนะคะ
นี่เราอยู่จุดที่3นี่
อ๋อฉันอยู่ที่นี่เราอยู่โอ้โหผาฮักก่อแล้วต่อไปก็จะเป็น
เขาบอกอีสี่ 0.4
เส้นทางศึกษาธรรมชาติตอนนี้ระยะทางประมาณ 480 เมตรนะคะ ก็คือเกือบครึ่งกิโลแล้วนะคะคุณผู้ชมเราผ่านผาพ่อเมืองจุดแรกผาหำโหดแล้วอันนี้เป็นผาฮักก่อนะคะเดี๋ยวเราเก็บภาพบริเวณผาฮักก่อก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ผาฮักก่อนะคะคุณผู้ชมก็จะคล้ายๆกับหน้าผาทั่วๆไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นวิวนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหน้าผาที่เรายืนอยู่เรามองไปเนี่ยจะเห็นเป็นวิวจังหวัดชัยภูมินะคะภูเขาสลับซับซ้อนกันมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ภูเขาสลับซับซ้อนเดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้ด้วย
สวยมากเลยนะครับ
โอ้เย็นมากพี่นัท
เห็นไหมคะน้องแหม่ม
เย็นมากๆเลยอ่ะเรายืนอยู่ตรงนี้ผาฮักก่อ
หาฮักก่อนะครับผม
ใช่ก็คือมีต้นก่อเยอะนั่นเอง
โอ้โห
เราต้องระวังยุงด้วยนะมียุง
นี่เย็นมากเลย
ใช่มียุงกัดด้วย
สวยมากเลยครับน้องแหม่ม
ค่ะเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันต่อนะคะพี่นัท
โอ้โห ใช่ฮะ
เราจะต้องเดินทางไปที่ทุ่งดอกกระเจียว ตอนนี้เราเพิ่งมาถึงประมาณเกือบ500 เมตร ซึ่งทุ่งดอกกระเจียวเนี่ยประมาณ2 กิโลนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแบบขอดูก่อนว่าจุดที่เท่าไหร่ถึงทุ่งกระเจียวบัวสวรรค์1บัวสวรรค์ เส้นทางธรรมชาติ ปาพี่นัทค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าค่ะ เรายังอีกยาวไกลนะคะ
นะคะโอ้
เดี๋ยวเราขอเก็บภาพตรงนี้ก่อนนะคะ
สวยมากน้องแหม่ม หนึ่งสอง นี่ <laughs> เย็นมากเลยค่ะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ
โอ้
ตอนนี้เหมือนเรามารับลมเย็น
โหต้นไผ่
ใช่ ต้นไผ่ เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่าเพราะว่าจะต้องเข้าไปอีกระยะทางหนึ่ง
ไป
อันนี้เดี๋ยวแหม่มขอเก็บภาพก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสหน้านะคะ ในคลิปต่อไปเลย เพราะว่าตอนนี้แหม่มอยากจะเก็บภาพของผาฮักก่อนะคะคุณผู้ชม นี่เขาจะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เดินทาง ไปอีกนะคะ เขาจะเดินทางไปอีก แต่ว่าของเราเนี่ยก็จะไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้คุณผู้ชมเห็นทุก ค่อนข้างจะ หลายจุดเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะต้องดูฝนด้วยนะคะ ถ้าฝนมาก็อาจจะต้อง เบรกก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่ตอนนี้พี่นัทนะคะก็ยุ่งอยู่กับกระเป๋านะคะ กระเป๋าชำรุดค่ะ <laughs> เมื่อกี้นะคะล่วงลงมานิดหน่อยค่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่วิวสวยๆนะคะคุณผู้ชม นี่มองเห็นต้นไผ่อยู่ข้างล่างด้วย
ไป ต่อกันค่ะ